หลาดที่คุณเป็นอยู่อืม
ค่ะ ฉันก็เป็นห่วงตัวเองเพราะฉันน่ะ เออมารู้ว่าฉันเป็นโรคประหลาดจากข่าว
อืม
เนี่ย
พี พี ที วีค่ะคุณแม่พูดเลย
<laughs>
<laughs>
ก็นั่งดูเอออ่านข่าวไปเรื่อยต้นหอมเป็นโรคประหลาดสามคนในหนึ่งแสนฉันเป็นโรคอะไรอ่ะฉันก็เปิดดูว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคอะไรฉันก็ศึกษาแล้วฉันจะตายไหมหรืออะไรก็มีความ
เออ เนื้อ เออ อืม เออเออ
อืม
กังวลใจเอาจริงๆนะ สื่อยังรู้เรื่องโรคฉันมากกว่าตัวฉันตอนนี้ฉันไม่รู้อะไรเลยว่าฉันเป็นโรคประหลาดอะไรอ่ะฉันก็
<laughs>
เออ
อ่านจากสื่อว่าอ๋อมันเป็นโรคประหลาดที่เกิดขึ้นได้น้อยแต่เดี๋ยวจะไปปรึกษาคุณหมอ
อืมอืม
อืม
เออ
คือตอนอัดรายการอ่ะเขายังไม่ได้สัมภาษณ์คุณหมอเราก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นโรคที่มันร้ายแรงอะไรขนาดไหนแต่พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วเขาจะไปเก็บสกู๊ปคุณหมอละคุณหมอก็จะบอกว่าเราก็ถึงได้มาเห็นตามข่าวแล้วว่าอ๋อมันเป็นโรคที่คนเป็นน้อยนะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง
อืม อืม อืมอืม อืม เออ
แล้วจากนั้นก็เริ่มมีคนรีวิวโรคต้นหอม
อืมอืม
อืม
ว่าเป็นโรคอะไร โหมันน่ากลัวมากเลยนะรีวิวที่คุณทำกันอะฉันตกใจนะ
อืม
เออ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าแบบเคสดีเจต้นหอมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุดเพื่อให้ได้คำตอบ
เออ เออพอพอข่าวมันออก
อืมพอพอมาทราบข้อมูลแบบว่ามันลึกไปแล้วมันดูร้ายแรงแล้วเราทำให้เราวิตกกังวลมากขึ้นไหมพี่หอมคะ
ค่ะ ก็วิตกเพราะแบบมันจะตายไหมมันแบบภูมิแพ้ตัวเองแล้วมันคืออะไร เอส แอล อี หรือเปล่า
อืม
อืมอืม
มันก็ ก็ก็แบบตีความไปได้หลายอย่างโดยที่เราไม่ได้รู้ข้อมูลจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
มันก็จะคิดไปเยอะอืมแล้วคือ
อืมส่วน
สวยๆอย่างเราจะมาตายตอนเนี้ยมันไม่ได้ไง
ถึงขั้นกลัวตุยเลยเหรอแม่
เออ
โอ้กลัวตุยสิ
<laughs>
<laughs> แบบ
<laughs>
แต่ว่ายังไม่ได้เจอหมอใช่ไหม
ยังค่ะเดี๋ยวจะว่าเออติดต่อคุณหมอไปว่า
อืม
เออ
เออคุณหมอมันมีทางอะไร
เดี๋ยวบอก พี พี ที วี ให้ให้เขาให้เขาดิวไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ไหม ได้ฉันจะติดตามข่าวนะ
เออ
แล้ว
ว่าฉันได้นัดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเป็นเธอไปคุยกับคุณหมอเลยพี่หอมโอเคไหมเออในรายการใหม่อีกรอบหนึ่ง
เออได้ไหม ใช่เพราะว่าฉันก็ตกใจที่ติดตามข่าวสารตัวเองจากข่าว
เออเออ
แต่ก็ดีนะ
แล้วคุณนัด คุณนัดหมอยังคะล่าสุด
ยังค่ะเพราะฉันเพิ่งอ่านข่าวตัวเองเหมือนกันค่ะขอบคุณ
อืม อืม
จริงๆมัน
พี พี ที วีด้วย
เออมันมันเคยมีผลกระทบอะไรกับแบบผิวหนังจริงๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วแบบ
พออ่านปุ๊บคันทันที ตอนแรกไม่ได้มีอะไรนอกจากมันก็จะลามเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบไม่ให้โดนน้ำอุ่นแต่ว่าพอหลังๆอ่านข่าวปุ๊บวิตกกังวลปุ๊บคันแล้วตอนนี้คัน
<laughs> อืม
เออเออ
อืม
คันมากเดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้วไม่รู้มัน
เออ
พอ
ลามคัน
<laughs> เออ
ยังไม่รู้ยังไม่เป็นพอรู้ว่าพอรู้เสร็จเป็นเลย
เออ
มันกังวลใจว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นอะไรข้างในไหมอะไรอย่างเงี้ยเออฉันจะเป็นพญานางพญาขาด่างไปตลอดไหมแต่ก็ทำใจแล้วอะ
อืมอืมอืม เออ
คุณกลัวมันจะลุกลามมากกว่าเดิมไหมคุณหอม
อ่ะลุกลามลงไม่ให้ไหร่กลัวมันลุกลามขึ้น มันแผ่ขยายขึ้นก็ไม่รู้มันไปจะไปทางไหนใครจะไป control ได้ฉันก็
เออเออเออ
เออ
ต้องรีบไปหาคุณหมอก่อนเออ
เอ
เออ
อะไรเงี้ย
อเออ <laughs> เอออ่ะเรื่องสุขภาพผ่านไปเรื่องปัญหาหัวใจบ้างดีกว่าล่าสุดไปเจอใครคะแฟนเก่าบนเครื่องเออ
ค่ะ เอาแฟนเก่า <laughs> จริงๆอะทำงานด้วยกันอยู่แล้วแล้ว moment ที่แบบทะเลาะกันหรือตีกันว่ากันอะมันเป็นเรื่องประจำของการทำงานทั้งคู่ เอ่อเพียงแต่ว่ามันไม่เคยถูกเอามาเผยแพร่ให้ได้ดูกันแต่ทีเนี้ยเขาก็คงแบบอยากจะแบบถ่ายเล่นๆอะว่าแบบว่าที่ตั้งเยอะแยะก็คือไปถ่ายรายการกันแหละทีมงานก็ตั้งเยอะแยะเขาแยกทีมงานไปแบบไม่รู้เขาจัดที่ยังไงทีมงานไปนั่งอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
อืม
ก็มีเขากับเราเนี่ยมานั่งติดกันเราก็แบบเอ้า
เออ
แล้วที่ข้างๆก็ว่างนะ
อ่า
แต่จัดให้ติดกันก็ยังงงว่าแล้วทำไมไม่เอาทีมงานคนอื่นมานั่งด้วย
อืม
มันเหมือนแบบ มันก็เลยแบบเหมือนถ่ายคลิปเก็บไว้ว่าตลกตลกก็แบบ
เออ
เออ มานั่งด้วยกันสองคนเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เคยไปแบบ
เออ อ๋อ
ตั้งแต่เลิกกันก็ไม่เคยแบบไปต่างจังหวัดด้วยกัน ก็เหมือนแบบเป็นอีกทริปหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแซวว่าอุ๊ยเหมือนรำลึกความหลังอะไรอย่าง
อืม เอ้
คนก็ไปขุดคุยว่า
เงี้ย
ย
สรุปว่าคุณต้นหอมแฟนเก่าคนไหนของคุณกันแน่นะ
อย่าไปขุด เพราะว่ายิ่งขุดมันจะเจอเยอะ มัน
<laughs>
มันดูไม่งาม
<laughs>
เออ
แล้วไปไล่เนี่ยไปกระทบคนนั้นคนนี้
อ่า
อย่าไปกระทบเขาบางคนเขามีครอบครัวแล้ว
อ่
เออบางคน
เออ
า
เราก็ไม่เคยเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบคุณนิกกี้เข้ามาเฉลยว่าเป็นคนนี้อะไรเงี้ยได้เข้าไปดูไปตามกัน
อืม จริงในระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินแขนชนกันแล้วมัน เกิดมีความอะไรยังไงไหมคะ
มันไม่ใช่ถ่านไฟเก่าค่ะ มันเป็นขี้เถ้าจุดยังไงก็ไม่ติด
<laughs> เออ
คือก็คนที่เราเคยเทไปแล้วอะค่ะ
เออ
เออ
เทไปแล้วก็ไม่เอากลับมาใช้ต่อเออ
เออแต่พอประโยคที่เขาพูดว่าแบบเอ้ยมันเหมือนรำลึกความหลังอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกไหมคะ
ไม่ค่ะ เขาเป็นเขาชอบแซวอย่างนี้เล่นๆอยู่แล้วว่าแบบว่า
เออ
เหมือน เหมือนแบบอืมสมัยก่อนแกหน้าแย่ฉันยังรักแกลงเลยนะมันมันมันเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะค่ะ
โอ้ อืมอืม
แต่
กัดกันอย่างเงี้ยประจำ
อืมแต่ณตอนนี้เราก็สวยแล้วไง
สวยค่ะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าต่อให้เขาไม่มีใครเขาก็ไม่เอาเราอยู่ดี
เอ้าตาย
เออ
ใช่ค่ะ
มันมันมันเป็นเพื่อนกันไปแล้วเนอะแม่
มันทำ
ใช่เป็นเพื่อนกันไปแล้ว
เนาะ
แล้วก็เราก็ทำเขาเยอะด้วย
อืม
<laughs>
<laughs> โดนแซวแรงขนาดนี้ไม่นิดไม่น้อยบ้างเหรอครับพี่หอมขา
ไม่ค่ะ ก็คือมันกัดกันเป็นเรื่องประจำเป็นเพื่อนกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
คือเราคบกันมาเจ็ดปี เป็นคนที่เกือบจะแต่งตัดสินใจว่าจะแต่งแล้วอ่ะคนนี้จะแต่งก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่บังเอิญพอมาโด่งดังซะก่อนอะเนาะ <laughs> พอโด่งดังซะก่อน
คนมันจะดังอะเนาะ
คนมันจะดัง พอดังก็อ่ะเทนะขอโทษดังแล้ว
อ๋อ เอ
เออ
เชิดใส่อะไรอย่างงี้
อ
อืมแต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันดีทำงานร่วมกันในฐานะเพื่อน
เออ ทำงานร่วมกันหอมรับแขกไอ้ที่ดังๆล้านวิวสิบล้านวิวก็มาจากเขาเนี่ยแหละเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์คอยช่วยคิดงานทั้งหมดก็เหมือนแบบเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจแหละคนมันแบบรู้ใจกันอะเนาะเออมันทำงานมันก็เลยทำให้งานมีประสิทธิภาพ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ณตอนนี้ก็คือไม่เหงาเนาะทำงานไปเรื่อย
ไม่เหงาค่ะทำงานอยู่กับลูกแล้วก็มีงาน
ๆอืมเป็นดาราดังมันก็ยิ่งไม่เหงาเนาะเข้าถึงยากละ
ก็ต้อง ก็บอกว่าอันนี้อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เรื่องดังอะนะคะ <laughs> คือคือละครมันปังมากอะแล้วก็เราก่อนหน้านี้เรามีประกบกับเจนนี่เนาะ
เออเออ
อืม
อืม
มาเสริมความดังแบบสุดๆด้วยการประกบกับคุณแอฟ
เออ
เออ
เราก็แบบเอ๊ะตัดละครตัดไปตัดมายังไงทำไมเรามันเด่นน่ะ
เออ
ไอ้
<laughs>
บ้ามันเด่นมากเลยยิ่งแบบ
เออ
ตอนที่เราตายคนชอบมากเลยนะคะ คนชอบให้เราตายมากแล้วก็เราก็แบบได้รับกระแสความรัก
เออ
อืม
ละครเนี่ยคนยัง move on ไม่ได้เลยกับแอฟ
อืม
ล่าสุดมาต่อกับพี่แอนน่ะ
รับมามาอีกแล้วพี่แอนทองอีกแล้ว
เฮ้ย
เกมรักทรยศตายตัดออกมาทำไมมันเหมือนหนังมันดีขนาดเนี้ย
เออ
มันดูรู้ว่ามันฉุดไม่อยู่แล้วว่ามันปีทองของสาวราศีตุลคือมันไปไกลมากแล้วก็แบบร่วมงานกับเจนนี่ร่วมงานกับแอฟร่วมงานกับคุณแอนทองประสมอันนี้ถ้าลูกค้าหรือผู้จัดติดต่อมาร่วมงานกับบอยกับดาด้าเดี๋ยวอาจจะขอพักไว้ก่อน
มันปีทองเออ เออ ไม่เอาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน
<laughs> ด้วย
เออ
มันขึ้นไปแล้วเนาะ
ด้วยการที่เราแบบร่วมร่วมงานกับตัวแม่ตัวท็อปอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ค่ะ
เรื่องค่าค่าตรงค่าตัวของเราต้อง up ขึ้นไหมครับคุณหอมขา
อ๋อไม่กล้าค่ะ
เออ
<laughs> กลัวเขาไม่จ้างแล้วก็
เออ
แล้วก็คือละครเรื่องเกมรักทรยศอ่ะดูด้วยนะไตเติ้ลตอนขึ้นชื่ออ่ะเป็นแบบคนเดียวยืนเดี่ยวด้วย
เอ
เออ
นะ
เก็บรายละเอียด
อไม่สองจอไม่ประกบสองจอเนอะ
ไม่ประกบสองจอนะเออคือแบบเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะต้น
เออเออ เออ
เออ
หอมต้นหอมปีนี้มันมาว่ะ
เออ เออมันเป็นตัวพลิกเรื่องแหละว่างาน
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดผู้จัดจะติดต่อเล่นละครอ่ะตอนขึ้น end credit ขอจอเดี่ยวเท่านั้นค่ะ
เออ
เออ คุณไปทำอะไรมาคะทำไมแบบมันถึงแบบปังเปรี้ยงขนาดนี้เป็นในปีนี้คุณหอม
เป็นจังหวะของการ on air
อืม
แคนเนี่ยกระแสมันดีมากแล้วเราก็ ดันเป็นตัวพลิกเกม คือคนก็รู้สึกว่ารักตัวละครตัวนี้แล้วพอเกมรักทรยศเนี่ย มันเป็นละครเกาหลีรีเมคอยู่แล้วตอนเป็นละครเกาหลีอะบทเขาแข็งแรงมาก
อืม
แล้วพอมาทำเป็นไทยอะได้พี่แอนกับอนันดามาเล่นอะเขาเล่นเก่งมากแล้วงานดันออกมาดีงานภาพเหมือนงานหนังเลย
อืม
มันจะไม่ดังยังไงอะ
เอ
เออ
โอ
อ
้
เออ
ถ้าติดต่อไปเป็นนางเอกนี่ทำไงคะ
อ๋อเดี๋ยวดูคิวก่อนค่ะ
<laughs>
โทรมาเช้าบ่ายก็ confirm แล้วค่ะว่าว่าง
<laughs> อ่ะพี่หอมอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้
เออ
ค่ะ
แบบปกป้องเขาค่อนข้างแบบช่างพูดช่างจาเขา shot feel แม่เขาบ่อยมาก
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาจากไหนอะคะแต่ว่าน่าจะมาจากแม่แล้วเขาจดจำ
อืม อืม
คือเราจะคอยบอกเขาว่า ทำอันนี้หน่อยสิเขาให้ตังค์แม่หรือว่าดู YouTube อย่ากดข้ามโฆษณาเขาให้ตังค์แม่ถ้ามันเป็น YouTube แม่เราก็จะบอกเขาอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งที่เราบอกว่าลูกสวัสดีคนนี้หน่อยเขาก็จะถามว่าเขาให้ตังค์แม่เหรอ
อืม <laughs> เจอลูกช็อตได้บ่อยอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างครับแม่
<laughs> มัน มันอายคนค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ก็คือเอ๊ะจะอธิบายยังไงแบบลูกค้าบางอย่างมันจะต้องรักษามารยาทเขาก็จะถามว่ามารยาทคืออะไร
เออ
มันก็อธิบายไม่ถูกในความแม่ก็ไม่เก่งอ่ะเออคิดว่าเดี๋ยวลองโตกว่านี้อีกหน่อยแล้วค่อยๆสอนดีกว่า
อืม อืม
ก็อาจจะบอกทุกคนที่ดูอยู่ว่าอย่าคาดหวังความน่ารักจากปกป้อง เวลาที่เจออะไรอย่างเงี้ยแค่เราจับตัวเขาได้แล้วเขาไม่สะบัดอันนี้หอมถือว่าเก่งแล้ว
อืม
ทำให้เขาสวัสดีเราได้อันนี้คือเก่งแล้ว
อืม
เท่านั้นเอง
มองเห็นตัวเราไหมฮะเวลาเห็นเขา
มีคนบอกว่าลูกกูเหมือนกูให้ท่องไว้นะหอม
<laughs>
<laughs> ก็เราก็เลยจะโกรธเขาไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ มันเป็นเวรเป็นกรรมที่เราเรา
เราน่าจะทำกรรมหนักเมื่อชาติที่แล้วเออเขามาในรูปแบบนี้
เออ เออ
<laughs> แต่ก็น่ารักตามวัยค่ะอืม
อืมโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณ
เดี๋ยวขอต้นหอมกับพี่คนนี้นิดเดียวนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
อาเจเก็บอินเสิร์ตต้นหอมกันไหม
อินเสิร์ต